แน่
บักแวน บักแวน
บึ้ม
บักแวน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 ปั๊ม
ปาดมันปาดมัน ปาดมัน
ปั๊ม ไปไหนตายซะ ตโลแล้วเพื่อน
ไล่ครับไล่
ไปเลย
ปาดอีก
ไม่ให้ไป เอ้า
ดูเลือดมันนี่ติ่งแมว
คลิปตัวเดียว
เลือดเหลือติ่งแมว
หือ โอ้โห
คลิปหมดแล้วคลิปหมดแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้2 วิ2 วิ2 วิ สวยโต
เฮ้ยนี่ไงมันกดแข็งแล้วเนี่ย
อีกอีกโอ้ย ถึงสองความเลย
แข็งสองรอบ
เชี่ยว่าแล้วแม่งเฮ้ยอะไรเนี่ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยจะทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเชี่ย
ปล่อยยัง ไปเคลียร์ดาร์กอยู่
จัดโดนช็อต
โอ้โห
ดูมันเต้นดูต้นดูมันเต้น
แล้วกูไม่ได้จับมาหลอดมานานแล้วด้วย
ผิดทางผิดทาง
คนแพ้
ผิดทาง
ต้องดูแลตัวเองนะครับ
ทางผิดทางมาดูผิดทาง
<laughs>
มึงเนี่ยมันสลับตำแหน่งกับกูอ่ะ
บอกเที่ยแล้วไม่ต้องมาโทษคนอื่นเดี๋ยวด้วยวะ
มากูช่วย
เอ้า
ก็แค่บอก
สงสัยต้องออก ลาแม่งชิ้นแรกเลย
ออกดาบแดงชิบหายตัวมึงไม่ต้องออกมูลานนะเว้ยไม่ต้องออกสะเกาะชิบหาย
ฟาร์ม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 
ฟันนี่ฟันนี่
ฟาร์ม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 
ออกดาเมจล้วนเลย
เอ็มคนเดียวนะเอ็มนะ
อืมกูต้องออก
ได้
เฮ้ย
ได้ได้ได้
มึงได้ตาแตกอยู่ไอ้โต
ออกทอย
กูตีอ่ะ
ฟ้าโดนแล้ว
ไม่งั้นไม่ ตีกูแรง
โดนแล้วบ่ ไปแดงมันไปฟ้ามัน
อืม
ตายฟ้ามันฟ้ามัน
มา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 มอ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 
มันกำลังเอาอยู่
ลำเราอยู่
มอ
อืม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอาไอ้เกลียงป่าเอาไอ้เกลียงป่า
เฮ้ยเฮ้ยหมดเยอะหมดเยอะ
เอาไอ้เกียงป่าเอาไอ้เกียงป่า
อืมแม่ง execute ก็ไม่ตายอีก เฮ้ยสวนมันคืนข้างบนแต่ข้างบนก็จะตายอยู่นะ
ไม่ไหวคน
เฮ้ยอ้อยมาอ้อยมาน็อตน็อตมันไม่มีติ ดัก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 
อาจารย์เอ๋
นี่อ่ะ
ไอเวน
แวนไปแล้วแวนอ่ะ
เต็มเลย
มันตันยังวะมันตันยังวะ
เอาแวนดีกว่า
ไอ้เชี่ยเอ้ยฟิกเกอร์ไม่เอาแล้ว
แล้วตอนแล้ว
อย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งหิว เดี๋ยวกูจะตีก่อนโอ้ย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 
เสียงหลงเลย
โอ้ตายตายเหี้ย
แตกหนึ่ง
แรงมันดักลุ่ม
แตกหนึ่ง
สกัดกลับบ้าน
แตกหนึ่ง
ไอ้ยิงสวย ตัวไม่มี
อย่าเอ้ยจะหลอดอยู่แล้วสัตว์
เดี๋ยวไปไต่สังคมไปแย่งตังค์
สกัดไม่ยอมกลับบ้าน
เฮ้ยแวเลนเวทว่ะ
เอ้
เอ้า
ยแบนเวดวอยมีใครจะตายไหม
ไม่
เอาได้นะเนี่ยสกัดอะ
อ้าว อ่อยดีกว่ามั้งฉันเอาอ่อยฉันเอาอ่อย
สกัดไม่ยอมกลับบ้าน
ฉันเอาอ่อยฉันเอาอ่อยดีกว่า คุ้มฝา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 
เออพี่ไม้อ้อยมันจะตายแล้ว
เงี้ยว ตายซะ อย่าอยู่เลยมึง
ไอ้สัตว์มาแค่เลยตัวเดียวยังมาสี่ตัวไอ้สัตว์
เหี้ยทำร้ายคนอ่อนแอได้ไงเนี่ย
อืม
ก็ตัวมึง
เขี่ยมาสองตัวกูขนตัวกูก็
คนอยากเล่นเยอะอะ
พวกเธอนี่ไม่รู้เรื่องเลย
น็อตอยากได้ตังค์อ่ะ
เดี๋ยวให้เตะก็ร้องไห้หรอก
เพื่อนกูมาแล้วต้องรอมันหน่อยมามามา
ตายอีกแล้ว
แลกไปเลยหนู คุ้มคุ้มทีเดียวเกาตูดเกาตูด ตั้ม
อืม
แตกไปดิ พร้อมบวกครับผม
เหงาเหงา
เอา
ไอแวนมันรอทีเดิมเลยนะไอเวนเนี่ย
เข่าแล้วนะตามคุณหน่อยโตโตตามคุณหน่อยโต
อุ๊ย
ไอ้เหี้ยน็อตสามลางสายมีแล้วปล่อยแล้วนะ
แค่นั้นแหละ
กูแม่งไอ้เหี้ย
เลย
งอแงอีกแล้ว
ก็ดูเนี่ย
ก็ถอยดิตายเขาเยอะก็
เหี้ยอะไรทำที่อะไรได้เนี่ย
เออ
ถอยเลยถอยออกมาเลยมาออกมาไกลๆ
อืม
แล้วมันมีคนเดียว
เลย
ไม่เกิดไม่เกิดมันก็อยู่ที่แครี่ถูกป่ะ
โอ้ทีหลังเคลลี่อ่ะ
เอาเธอเล่นออฟอ่ะ
ทีหลังเดี๋ยวกูเล่นแครี่ให้
แต่เธอบอกเธอเล่นออฟอ่ะ
เฮ้ย
เออโทษ
มึงโสดกูไม่ได้หรอ
เดี๋ยวกูแบนฮายาเตะให้ไวเลย
งอแงเป็นเด็กเลยอ่ะ
ไม่ได้งอแงก็พูดเล่นๆออฟอะไรก็เอาแครี่มา
ไม่ต้อง
เง
สู้ไม่ได้ก็ถอย
เย้ยตรงกลางแม่ง
ถอยเลยอ่ะ
เยอะอีก
ซื้อเพื่อนมาให้
สกัดลงไว้ด้วย
โอเคเห็นแล้วเห็นตัวแล้วร่างสอง
สลับได้ไงไม่รู้
ชนะอยู่แล้วเกมเนี้ยฉันแบก แอคอีกแล้วกูแอคอีกแล้ว
อืม ฉันก็ว่างั้นเนี่ย
ดีเดี๋ยวเอาคู่
จะเก็บให้
ชนะก็ดี
เอามี
ไม่มีบัตรกันดาวแล้ว
บักดอนต้องเอาละ
ที่จะทำไมอีก
ตีมัน
บอลไหมบอล
ตีมันตีอีกทีแล้วฉันบินให้อ้าวเจอกันไอ้น้อง
หมดแล้วไป
ไปจะหนีไปไหนก็ได้ไปเลยไป กูตายด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ไหวก็แค่ถอยเพื่อน
มันจะตายยังเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายอึดเกินว่ะ โว้ยเอ้ยทำไมเป็นงี้วะ
คุณดูเลือดเลือดมันเนี่ยเลือดหมื่นนึงอ่ะ
เออเห็นเลือดน้อยๆมันก็ชิบหายอ่ะ ตลกไปโอเค ไปวะ
ไอแวน
พร้อมบินนะ
เธอก็รวยสุดแล้วเนี่ย แต่ทำไม สกอร์
มาแล้วของชิ้นแรกกู
มันเล่นไม่ได้
น่าจะขี้ด้วย
อารมณ์จับ
พร้อมกระโดดแล้วเนี่ยฉันน่ะ
แล้วก็พร้อม
มันขึ้นบนนะเนี่ย
ยุมก้อน
เอาแวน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 ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อยมันมาอยู่กับอารัมด้วย จักรู โอ้ยไม่น่ากดระเบิดเลยเสียดายจัด ตายซะนี่ตลกไปเหรอ ตลกไปเหรอฮะ อืม โอ้ โดนทุบ เฮ้ยมันเก็บเล็มหมดเลยว่ะ เหี้ยโดนสวน สวนว่า
มันไปหามันยังไม่ไปหามึงมันยังไม่ไปหามึง
อย่าให้มันกลับ
มันมาหาเขาอยู่
มึงไปทางนั้น
เธออย่าเดินอย่างนั้น
มึงน่าจะ มึงจะรอดไหมเนี่ย
มันอยู่ล่าง
เออไปข้างล่างหมดแล้วเว้ย
มันเปลี่ยนแผน
เนี่ยสกอร์เหงาอีกแล้ว
เงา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 
ฮายาเตะก็แอบเหงาอยู่เด้อ
ต้องสกัด
6 วิครับ
มาถึงนี่หว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะฮายาเตะ
อ้อยจ๋า ทำไมตายฉันบินแล้วเมื่อกี้
ความหายด้วยว่ะ
นี่เอง
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกมึง
สกัดแม่ง6ตัวไปแล้ว
ไอ้บักหับ
กัดแม่งรวยอ่ะ
เบบี้บอย
แน่
บักแวน บักแวน
บึ้ม
บักแวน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 ปั๊ม
ปาดมันปาดมัน ปาดมัน
ปั๊ม ไปไหนตายซะ ตโลแล้วเพื่อน
ไล่ครับไล่
ไปเลย
ปาดอีก
ไม่ให้ไป อ้าว ฝากไว้ก่อนบอกแล้วฝากไว้ก่อน
ตามมาได้แอสซิสต์อยู่
ปาดอีปาดอี
มีใครมาบ้างวะน่ะ เดี๋ยวโหน อุ้ยรอด
โอ้ยวาร์ปทันพอดี
กี้อ้อยโหนมากเกือบถึงอ่ะ เดี๋ยวไปหาอ้อยอ้อยน้องรัก เอ้ยเอาอะไรกันดีอะ อ้อยเราไปกลางนะครับผม โต๊ะล่างกันเพื่อนเอ้ยแวะมาล่างหน่อยนะเอาฟ้าเสร็จอะ
กันเวท กันเวทรัวๆครับตานี้
เธออย่าไป
มันเวทเหรอ
เอาไว้แหวนด้วย
มันเอาเปล่าวะมันเอา
อืม
ดาก็เปล่าวะ ใครจะไปไหม ขู่นะขู่นะไม่เอานะ หยอกนะ ไอ้เช่นนี่แม่งอึดจัดประหลัดบอก
เห็นอะไรไหม
ถอยแล้วนะ
โดดหนีเพื่อนโดดหนีมาเพื่อน
ถอยถอย
มันตามเราไม่ทันหรอกเพื่อนโอ้ยไอ้เชี่ยจะตายแล้วด้วย ไปแล้ว
กูเดิน
กองทัพที่สองกำลังมาครับ
ทางเดียวมึงกูจะรอดไหมเนี่ย
กองทัพที่สองกำลังมาครับ เอาอยู่คนเดียว กินเขาคนเดียวไปตลาดคนเดียวมาปิดตัวหน่อยดิ พวกคุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ใต้
ไปทำรายการ
8 วิบิน8 วิบิน
ว่าแล้ว
เดี๋ยวแวนเขาลังขลังแวนนะ
มาเอาไอ้นี่ดิ
มันจับไปแล้วมันจับไปแล้วมันจับไปแล้ว
ไม่แล้วคือมัน ตรงนี้เยอะ
แวนเฮ้ยกูจองแวนไว้
น่าจะไปเอาคิกซี่ไงฮายาเตะอะ
เฮ้ยทุกเฮ้ยพวกนายเล่นหน้ากันไหม
อืม
เฉยกลับหมดแล้ว ไม่เอานะไม่เอานะ บินไปกับเฮียแล้วอารัมอ่ะ
มีพอ
<laughs>
พร้อมจัด
มาแล้ว
ไหนมาเดินป้วนเปี้ยน
มาแล้
ดูดูดู
ทำไมตรงนี้กัน
ว
เอ้ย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 
พร้อมจัด
ดาบแดงของข้า
เหี้ยแล้ว
ความจนกว่าจะบินอีกรอบนึงนะครับผมทุกคน
นันตีไปแล้ว
ระวังกลางนะเอาอะไร
หายหมด
แล้ว
อ้อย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 
มันดักป่าอยู่
อ้อยอ้อยอ้อย
มันอยู่เอลค่ะ
10 วิ 10 วิมีบินครับ อ้อยลงล่างอ้อยลงล่าง
เฮ้ย
เอ้ยข้างบนโดน
เต็มเลยมันเต็ม
เฮ้ยเชี่ยบน
ข้างบนโดนยับมา
เลย
โหน มันโหน โอ้ เฮียเสียสองเลยเหรอ
ระวังตรงกลางระวังตรงกลาง
อ่อยมันขี้โกงนะวะ
ในอุตส่าห์ได้สองเนาะ นะ
กันตาม2,000ก็จะดาร์กแล้วเกมนี้ เฮ้ยเฮียแวนมันมีแข็งสองอันเลยอ่ะดูดิ
อืม
จะพุ่งหามันดีไหมเนี่ย
เอามากับมันเอามากับไอ้นี่อันนึงกันอยู่ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยว่ามันอยู่คนเดียวอ่ะ
กำลัง
อ๋อโซนนี่เอง
มันกดยังไงอ่ะก็ได้สองรอบเลยเหรอ
กดปุ๊บก็ได้สองรอบ
เดี๋ยวเอาคิกซี่แล้วกัน
บ้า
อุ้ยแวน9ตัวเลยเหรอ
อืม แต่สกัดไม่คิดจะตายเลยไง
สกัดแบ่งอึดเกิน
เอามันไม่ลงนะสักทีอะสิ
อย่าไปแย่มันอย่าไปแย่มัน
หมดเลย
อยู่ไหนหมดวะเชี่ยเอ้ยกูจะเปิด
เฮ้ย
มันดักชอบดักป่า
แมปแล้วนะ เปิดแมป โอ้โหแม่งไม่ออกมาเลย ไม่ข่าววะ เชี่ย เยอะจัด
เริ่มด้านบนก่อน
ทำเป็นล่อเหยื่อทำเป็นล่อเหยื่อ
ทำโอ้ยเฮ้ยมันเจ็บแล้วน่ะ
แล้วดูไฮยาเตะแล้วดูไฮยาเตะ
หายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเตะไปไหนมา
โถไม่ไหวเว้ย
ไฮยาเตะเดินใกล้ฝั่งตะบุนน่ะดิ
น้ำหน้าเลยเหรอ่ะ
โถเอาไงครับจังหวะ
เอ้ย
ในนะ
นี้มันจับไปแล้วเพื่อนมันจับไปแล้ว
ประชดเหรอ
มันมีสกิลหนีได้
จิ้ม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 
จับแล้วมันจับไปแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยโดนยกแน่เลย
เขาสู่เขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอนไหม
อย่าอย่าอย่าเออ
กิกซี่จ๋ากิกซี่เอาเหี้ยแม่งไปบินอ้อยวะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง เด็กเวน
เฮ้ยดีเข้ามาตายพี่อะ
ยูฮู ให้กูบ้าง
เหลือสกัดเด้อระวังโดนทุบตายเด้อตรงกลางอ่ะ
แล้วขึ้นเลยเหรอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
โอเค
เป็นไรอ่ะ
ก็ตั้งใจเล่นอยู่
เอาจริงไหมไต เอาจริงแล้วใช่ไหม
เออ
น้อยอะไรก็ไม่รู้
แต่ไต่ไม่ออก ไม่ออกดาบกันเวทเหรอ
ไม่ออกอ่ะ
จัด จัดน้อย
เฮ้ยกำลังเอามังกรอยู่พวกเราสวย มันเริ่มเสียแล้วเห็นไหม ฟาร์มมันก่อนเร็ว ป่าเราเพียบ ฉันรวยแล้ว ฉันก็แตกหน้าแตกแล้วล่ะตอนเนี้ย
ไต่โดนว่ะไต่อ่ะ
ตัวอะไรเอ่ยเอาสกัดแม่งไอ้เหี้ยเอ็มลายสู้ได้สู้ได้สวย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป แวนมาแล้ว
วู้ฮู้มาตัวเปล่า เริ่มซีดเริ่มซีดโอ้ยจับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยไอ้นี่จะตายนี่หว่า
มาเลย
โอ้ยเชี่ยนี่แรงจัดโอ้ยบินหนีทัน เกือบไปแล้ว เดี๋ยวบินเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินรับแป๊บรับแป๊บ มีใครจะตายอ่ะ กลับก่อนเดี๋ยวมันโหนมา
ไม่มีอ่ะ
ออกอะไรดีวะ ออกหมัดแล้วกันเว้ย เพิ่มความแรงเข้าไป ความแรงไม่มีที่สิ้นสุด
เอ็มโดนอะไรเอ็มอ่ะ
มันจะมีจับปะเนี่ย ทำไมแวมไม่เห็นมันแข็งเลยวะ อะไรวะ
มันก็ได้เป็นมั่ง
เหรอ
มันไม่จำเป็นต้องกดหรือเปล่า
ไต ไตไตไตมันไปหาแล้วไตช่วยหน่อย ไม่แข็งเหรอจ๊ะต้องโดน
ระวังซ้ายมือระวังซ้ายมือ
เฮ้ยไรช่วยอยู่เอ็มช่วยอยู่เอ็มสวย มาดิ
เอ้ย
อย่างงอแงได้ไหม วู้ฮู้ ตายหัวตายหัวตายหัวแรปโย
มันดีกว่า
ตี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 
เอ้ยรอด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  เกือบ
กูจะเอากองด้วย
นิดเดียว เอาเลยมันเจ็บอยู่
เอ้ยมันเจ็บ
เนี่ย เอาเลยต่อเลย เดี๋ยวบินไปช่วย แต่กว่าจะเกิดนานชิบหาย
ปวดมังกร
เออ ดักใหญ่ด้วย
จะตายนี่หว่า
มันโหดมาก มิงโซนมิงโซน มาแล้ว พับพับพึบพึบ โอเคเดี๋ยวเก็บให้นั่นแหละเดี๋ยวเก็บให้4 วิเอาแล้วใครได้เนี่ยเราได้โอเค
เอา
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ไอ้ตัวนู้นน่ะ
เราได้
ฉันได้
เดี๋ยวพี่อ้อยเลย
ได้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 ไม่มีปัญหา
บิ
สวัสดีจ้า
โอ้โหนใหญ่
เฮ้ย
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 มัน
ปล่อยกลางนะ
เฮ้ย เชี่ยมันโหดมาดีเลยไงวะ
มันโหนรอเลยอะ
เฮ้ยมันแก้ได้ด้วยเหรอ
ไปไหนดีวะเนี่ย
เชี่ยขี้โกงจัด
รอเลยอะ
ปล่อยล่างดีกว่า
ไปบนดีกว่า
บนเยอะ
ไปบนดีกว่า
ไปไม่ทันแล้ว
เชี่ยมันแก้ได้ไงวะกูไม่บินหาแม่งแล้ว
มึงอย่าเพิ่งตายมึงอย่าเพิ่งตาย มีกระโดดด้วย
จะเกิดเราจะเกิดเราจะเกิดเรา ปล่อยกันไหนบ้าง มันจับแล้ว
โดนล็อก
โอ้โห จะเต็มว่ะมันจะเต็มว่ะ แตกหนึ่งเอาไอ้เชี่ยนั่นไม่ตายอีก
ดูเลือดมันนี่ติ่งแมว
คลิปตัวเดียว
เลือดเหลือติ่งแมว
หืม โอ้โห
คลิปหมดแล้วคลิปหมดแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้2 วิ2 วิ2 วิ สวยโต
เฮ้ยนี่ไงมันกดแข็งแล้วเนี่ย
อีกอีกโอ้ย ถึงสองรอบเนี่ย
แข็งสองรอบ
เชี่ยว่าแล้วแม่งเฮ้ยอะไรเนี่ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเชี่ย
อ้อยยัง ไปเคลียร์ dark อยู่
จับโดนช็อตฟิล
โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอวะเชี่ยอะไรวะ
อ้อยยังไปเคลียร์ dark อยู่
โอ้ จับคาหน้าเลยอ่ะ อีโกงจัด
จับไม่ให้ไปหาแฟน
เฮ้ยมันรอดเหรอเนี่ย
มันหลอด
ไม่ชื่อ
อืม
เซ็งเป็ดเลย
มีเกาะเกิดด้วย
เซ็งกับเขาเลย
แต่เรามือออกของเวทอ่ะ
ไม่เอาก็ มันหนา
แวนก่อน
ฮะ
แต่น้องจัดการแวนหน่อย
ให้น้องจัดการแว่นหน่อยเหรอ
ได้แข่งหมดแล้วดิกูรอแข่งมันหมดแก งั้นบินหลายรอบแล้ว ไอ้แวนของดีหมดแล้วใช่ไหม
กดทีสองรอบแบบเมื่อกี้ เหลือของดีก่อเกิดของดี
เฮ้ย หายหมดเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันจะเดินไป
แวน
รอ
บนเลย
มีก็เกิดอะตามได้เปล่าแวนมีก็เกิดตามได้เปล่าตามได้เปล่าเร็ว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 
มันมีเกิดนะ
ไปนึงไปนึง
ใช่มันไม่เกิด
โอ้ย
เชี่ย
โอ้แม่งหนีไวอีก
มีก่อเกิดเดี๋ยวว่ามี
มี
เออไม่ได้ดู
เออมันมี
เสียก็เกิดไปแล้ว
ตามไม่ทันละ
เอ้ย
ไปเติมเลือดสักเล็กน้อย
ของเวชนี่อะไรวะ
อย่ากูเข้าป่ากูกระบูกอะเมื่อกี้
เหรอ ก็ดับเลย
เออ
ตุ่มอยู่
มารอ dark อยู่เดี๋ยวมันต้องกลับไปเอา dark ตรงนี้
อย่ามาเชิงปล่อยผีเสื้อแบบนี้
รอโอ้ยมันเจ็บมาเลย เชี่ยอึดไปไหนวะเนี่ย
โอ้ย โดนจับปะวะ
กระโดด
ปาด
โหเอง
ปาดอีกที
เต็มเลยเขา
แต่ฉันเองที่เหลือฉันเอง
แล้วก็มันจับอยู่
เดี๋ยวฉันเอง
ไปจบเลย
ไปกูไปเองตาแดน
ไปไป
เจอกู
ไปไป
เจอผม อะโตไม่ต้องเกิด
ไป ฉันจะเคลียร์ให้
เอาไงเอากลางเอากลางมาจบจบ
ไป
<laughs> จบแล้ว
เดี๋ยวฉันอยู่เองฉันอยู่เอง
จบแล้ว20 วิสบายสบาย สบาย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 
เดี๋ยวฉันรับหน้าที่ป้อม
มีเตะ
โอ้ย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 
ให้เอง
เตะเอาป้อมนะ
เออตีปั๊บ
ไอ้ทุบป้อมเลยนะ
โตไปไหนโตไปไหนโต มันจบแล้ว
ดูดูดู
ละเฉย เอ้ยมาลอดมาลอด
ได้คลิปแล้ว
มาลอดมาทีหลังว่ะ มาลอดก็มาป่าทีหลัง
ไม่เป็นไร เจน
โอเคครับผมชอบกันไหมครับถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเป็นกำลังใจให้ไต่ด้วยนะครับผมเหมือนจะงอนนะครับ บ๊ายบาย
แต่ใส่โดนโจมตี